ก็หลังจากที่มีข่าวดังสนั่นโลก และฮิตติดชาร์ตกันมาตลอดเวลาเกี่ยวกับสถานการณ์เรือลาดตระเวนสุดโหดอย่าง Moskva เรือรบติดขีปนาวุธนำวิถีที่ได้จมลงสู่ใต้ก้นทะเลดำแล้วในวันพฤหัสที่ 14 ที่ผ่านมา วันนี้เราจะไปพูดถึงความสำคัญของเรือลาดตระเวนลำนี้กัน ว่าทำไมมันถึงสำคัญต่อรัสเซีย ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยผมขอพูดถึงสาเหตุการจมสักนิดนึงนะครับผม แล้วก็ต้องแบ่งแยกเป็นระหว่างแหล่งข่าวจากทางฝั่งของยูเครนและรัสเซียเป็นรายๆนะ เพราะว่าการให้ข่าวเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งสองประเทศนี้ไม่ได้อาศัยอยู่บนโลกเดียวกันเลย ให้ข่าวไปคนละทิศคนละทางเลย พร้อมกับแหล่งข่าวเสริมจากอีกหลายๆแหล่ง โดยทางฝั่งของยูเครนที่ปรึกษาประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ อย่างนายโอเลซิส อาเล็กซ์โตเบิร์ต และผู้ว่าการเมืองโอเดสซานายมักซิมมาเชนโก ทั้งคู่ได้ร่วมกันแถลงข่าวในการโจมตีเรือ Moskva ว่ากองกำลังยูเครน พวกเขาได้ยิงขีปนาวุธที่มีชื่อว่าเนปจูน R360 ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมสำหรับขีปนาวุธตัวนี้นะ ก็เป็นขีปนาวุธชิ้นใหม่ของยูเครนที่เพิ่งเข้ามาประจำการในปลายปี 2021 ที่ผ่านมา แล้วปรากฏว่าการนำมาใช้ยิงใส่เรือรบรัสเซียลำนี้เนี่ยเป็นการใช้ครั้งแรก ซึ่งถือเป็นผลงานที่ดูดีโคตรๆทั้งที่เป็นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งว่ากันว่ามีระยะการโจมตีไกลกว่า 300 กิโลเมตร ถ้าเกิดว่านี่เป็นเรื่องจริง รับรองความสำเร็จขนาดนี้ จะสร้างลูกค้าให้กับยูเครนในอนาคตอีกมากมายแน่นอน กลับเข้าเรื่องกันต่อ มันถูกยิงขึ้นในเวลาใกล้เที่ยงคืน 13 เมษายน ซึ่งขีปนาวุธตกกระทบลงบนดาดฟ้าเรือ Moskva โดยที่พิกัดตำแหน่งของเรือขนาดนั้น มันลอยอยู่ในทะเลดำห่างจากชายฝั่งเมืองโอเดสซาของประเทศยูเครนไกลไปในท้องทะเลทิศตะวันตกเฉียงใต้กว่า 100 กิโลเมตร ซึ่งตอนแรกที่ยูเครนอ้างเนี่ยพวกเขายังออกมาบอกว่าตกใจเหมือนกัน เพราะว่าเรือลาดตระเวนลำนี้เนี่ยมีระบบรักษาความปลอดภัยแบบค่อนข้างจะแน่นหนา มีทั้งหมดอยู่ 3 ชั้น แล้วการที่พวกเขายิงขีปนาวุธไป 3 ลูก แล้วเข้าเป้า 2 ลูกก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงที่สุดเลย ทั้งนี้ในวันที่ 15 เมษายนยูเครนยังออกมาพูดเพิ่มเติมว่าการโจมตีครั้งนี้ มันยังฆ่าชีวิตลูกเรือและกัปตันเรือได้ไปอีกด้วย ส่วนทางแหล่งข่าวของทางสหรัฐที่ปกติมักจะออกมายืนยันการโจมตีโฆษกกลาโหมสหรัฐอย่างจอห์นเคอร์บี้ออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่เพนตากอนในวันที่ 14 หลังมีการโจมตีว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้ยืนยันเหตุการณ์ที่เรือในครั้งนี้ได้รับความเสียหายและเกิดระเบิดครั้งใหญ่ จนเป็นเหตุให้นำไปสู่ไฟไหม้หรอกนะ ว่ามันเกิดจากความผิดพลาดบนเรือเอง หรือว่าเพราะขีปนาวุธตามที่ยูเครนกล่าว แต่ที่เห็นได้ชัดจากภาพดาวเทียมตอนนี้เรือกำลังมุ่งหน้าไปยังท่าเรือเซวัสโทพอลเพื่อซ่อมแซม แล้วก็พบว่ามีเรือลากจูนเรือลาดตระเวน Moskva อยู่ ตัวเรือไม่สามารถเคลื่อนที่เองได้ ส่วนคำแถลงทางด้านกลาโหมรัสเซียพวกเขาก็ออกมาบอกว่าในวันที่ 14 ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับเรือลาดตระเวน เรือธงของกองเรือทะเลดำนั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการโจมตีของยูเครนแต่อย่างใด มันเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ที่ลูกเรือสามารถควบคุมได้และเพลิงไหม้ไม่ได้เข้าไปถึงห้องสำคัญขณะนี้เรือกำลังจะถูกลากกลับไปซ่อมแซมที่ท่าเรือของรัสเซียแล้วและความเสียหายบนเรือก็ไม่ได้ส่งผลใดๆกับลูกเรือทั้ง510ชีวิตทุกคนสามารถอพยพออกไปได้ซึ่งรัสเซียยังโต้ไปอีกว่าการที่ยูเครนออกมาแถลงข่าวแบบนี้ว่ามีผู้คนเสียชีวิตรวมถึงกัปตันเรือนั้นมันไม่เป็นความจริงจนเข้าสู่วันที่15เกิดการจมของเรือทางรัสเซียก็ออกมาตอบแบบแหกกฎเลยประกาศข่าวว่าสาเหตุที่เรือลำนี้จมนะครับผมเพราะระหว่างที่มีการลากจูงเรือเพื่อกลับไปซ่อมแซมเนี่ยเกิดพายุใหญ่ขึ้นบวกกับการที่เรือเนี่ยได้รับความเสียหายมาพอสมควรจากอุบัติเหตุในครั้งนี้มันจึงจมลงไปเรากำหนดฟ้าฝนไม่ได้ ก็ให้ทุกคนฟังหูไว้หูเลยละกันซึ่งภายหลังในวันที่17ที่ผมกำลังพูดอยู่นี้นะครับผมรัสเซียก็ออกมาแสดงหลักฐานอีกชิ้นนะที่อ้างว่าเป็นภาพลูกเรือMoskva 100คนกำลังคุยกับผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองทัพเรือรัสเซียอย่างนิโคลาเยฟเมนอฟอันไหนจริงอันไหนเท็จผมก็งงเหมือนกันนะครับผมว่ามันเสียหายจากอะไรแต่ที่แน่นอนเลยว่าในเวลานี้มันจมลงสู่ทะเลไปแล้วและผลดีมันเกิดขึ้นกับฝั่งของยูเครนความเสียหายมันเกิดขึ้นกับรัสเซียต่อไปเราจะมาพูดถึงความสำคัญของไอ้เรือลำนี้นะครับผมด้วยมันมีทั้งประวัติศาสตร์และยศของเรือเนี่ยถือว่าสำคัญเลยสำหรับกองทัพเรือรัสเซียซึ่งนอกจากมันจะเป็นเรือธงที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าอีกคลาสหนึ่งในบรรดาเรือรบรัสเซียแล้วมันยังเป็นสัญลักษณ์แสดงความเป็นมหาอำนาจของรัสเซียในท้องทะเลดำระบบอำนวยการรบบนเรือสามารถต่อต้านเรือบนผิวน้ำนั้นมีให้เลือกใช้เป็นโหลเลยแบบไหนที่ว่าดีมีครบหมดมีความสามารถในการวางทุ่นระเบิดใต้น้ำเพื่อทำสงครามกับเรือดำน้ำพร้อมกับให้ท่อยิงตอร์ปิโดสำหรับการต่อสู้ระบบป้องกันภัยทางอากาศก็มีหลายๆฝ่ายออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่ามันเป็นเรือที่เน้นเฉพาะสำหรับการต่อต้านภัยทางอากาศเลยเพราะว่ามีเรือหลายๆลำในบรรดากองเรือทะเลดำเนี่ยก็ไม่ได้มีความสามารถนี้อยู่ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศมันนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย1นะขีปนาวุธต่อต้านภัยทางอากาศซึ่งบนเรือก็จะมีใช้งานอยู่อย่างเช่น S-300 ที่เป็นอาวุธป้องกันที่มีระยะไกลที่สุดของเรือเลยและนักวิเคราะห์ยังพูดให้ท้ายอีกว่านี่เป็นเรือหนึ่งเดียวที่ติดขีปนาวุธชิ้นนี้มาให้อีกด้วยในหมู่กองเรือทะเลดำอันดับที่2รองลงมานะครับผมจะเป็นปืนกลรบ AI ป้องกันเรือที่ใครหลายๆคนจะคุ้นหน้าคุ้นตามาในหนังที่มีชื่อว่าอเมริกาผ่ารัสเซียอะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะไอตัวนี้เนี่ยถือว่าโหดพอสมควรเลยแต่ระยะการป้องกันมันจะสั้น 3 จะเป็นระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ในการลับลวงพรางอย่างเห็นคนอยู่ฝั่งซ้ายแท้ๆเนี่ยทั้งที่เราเห็นว่ามันอยู่ตรงฝั่งซ้ายแต่มันกลับไปอยู่ขวาหากเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีแบบนี้นะครับผมเขาจะเรียกว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์นะแต่ถ้าเกิดว่าเกิดกับคนแล้วเนี่ยเขาจะเรียกว่าเมายานะครับผมก็ว่ากันไปนะส่วนความเป็นประวัติศาสตร์ของมันมันเคยเป็นเรือที่ร่วมรบในสมรภูมิของรัสเซียหลายๆครั้งมากๆนะวันตั้งแต่วันที่สร้างในปี 1980 ทั้งการรบในจอร์เจียปี 2008 การผนวกไครเมียของยูเครนในปี 2014 สงครามซีเรียในปี 2015 และครั้งล่าสุดสงครามกับยูเครนในปี 2022 กับการยึดเกาะงูฐานปฏิบัติการยามรักษาชายแดนยูเครนและจากการจมของมัน มันจึงกลายเป็นเรือที่ถูกทำลายที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 จบลงเลยที่ถูกทำลายด้วยไฟของสงครามซึ่งตัวเรือเนี่ยมีระวังขับน้ำสูงถึง 12,500 ตันและนี่คือความพิเศษของเรือลำนี้นะครับผมอันที่จริงรัสเซียก็มีเรือแบบนี้ตั้งหลายลำและมีศักยภาพสูงมีแบบใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นในยุคปี 2000 เยอะพอสมควรใครอยากศึกษาลองไปดู EP เก่าของช่องได้นะจะชื่อ EP ว่ากองเรือรบรัสเซียนะถ้าผมจำไม่ผิดผมมองว่ามันก็มีเรือรบสมัยใหม่อีกเยอะนะที่สามารถเข้ามาแทนที่ได้เรือลำที่ถูกจมไปก็ไม่ได้เป็นสมัยใหม่อะไรมากขนาดท่อยิงขีปนาวุธก็ยังเป็นแบบเก่าอยู่เลยตัวอื่นจะเป็นท่อยิงขีปนาวุธแนวตั้งเกือบหมดแล้วที่มีเกราะป้องกันที่ดูดีกว่ามีระบบ AI ทำงานที่ทันสมัยแต่กระนั้นด้วยความที่มันเป็นเรือที่มีความสำคัญพอตัวก็ถือว่ายูเครนก็ปักดาบลงกลางใจรัสเซียได้ดีเลยทีเดียวและวันนี้จบเพียงเท่านี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ